ยูฟ่า ยูโรป้าลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกคืนนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลรับการมาเยือนเทพธิดาอตาลันตาเกมนี้ลิเวอร์พูลต้องรอเช็คความฟิตของ 4 ผู้เล่นหลักที่จะกลับมาแต่ยังปราศจาก 3 ผู้เล่นที่ยังบาดเจ็บ11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามมีดังนี้ เจนคอปจัด 4-3-3 ลงบูยูโรป้าลีกเกมนี้แม้ว่าจะ rotation นักเตะเกือบทั้งทีมแต่โดยรวมก็ยังมีศักยภาพเหนือกว่าอตาลันตาแม้ว่าทีมเยือนจะวางแผนมาตั้งรับและรอโต้กลับแต่ก็ยากที่จะต้านทานแนวรุกของเจ้าถิ่นได้เนื่องจากบรรดาแข้งตัวสำรองของหงส์แดงจะใส่เต็มที่เพื่อหวังโชว์ฟอร์มเตะตาเจเกนคอปรูปเกมจะเป็นฝ่ายเดินเกมรุกเข้าใส่แบบ one way อาศัยจังหวะที่เข้าทำที่เด็ดขาดกว่าเบียดเข้าวินไปในที่สุดและเก็บความได้เปรียบในเกมแรกเอาไว้ก่อนผลที่คาดลิเวอร์พูลชนะ 3-0 มาร่วมลุ้นและเชียร์ไปด้วยกันคืนนี้ตี 2